ตัวนี้นะคะน้องเปียกค่ะไซส์ไมโครเนี่ยซึ่งมันหายากมากในประเทศไทย เคยมีคน offer 6 หลัก
6 หลัก
ใช่
ค่าตัวแพงกว่าดิฉันอีกคุณผู้ชม อันนี้คือตัวท็อปของวงการในการว่ายน้ำเลย โอเคบะหมี่พร้อมยังลูกไปเลย ไปเลย เก่ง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  อุ้ยเหมือนส่งลูกเข้าโรงเรียนอนุบาลแล้วลูกว่ายน้ำโชว์อ่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Pet Lover by jerhigh วันนี้นะคะอยู่กับนิวค่ะ แต่ว่า location ของเราวันนี้ที่นี่อ่ะเป็นแมนชั่นเป็นคอนโด การที่สัตว์เลี้ยงกับคอนโดอยู่ด้วยกันหลาย ๆ คนก็จะไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่เพราะว่าหลาย ๆ ที่เขาไม่ให้เลี้ยงใช่ไหมแต่ที่นี่เขายืนหนึ่งมาก ๆ นะคะ แมนชั่นนี้ เลี้ยงสัตว์ได้ที่สำคัญ เขาไม่ได้เลี้ยงแค่ตัว 2 ตัวคุณผู้ชมเขาเลี้ยงหลายตัวมาก ๆ เลย บ้านนี้ที่เราแอบตามมาก็คือ Jiw Jiw Bully Family ใครที่ชื่นชอบอเมริกันบูลลี่นะ นิวบอกเลยว่าเทปนี้ห้ามพลาด เพราะนิวเองเป็นคนที่ชื่นชอบสุนัขพันธุ์นี้เหมือนกัน มีความเท่หล่อสุขุมนุ่มลึก วันนี้จะไปพูดคุยกับพี่ไข่เจียวกันคนนี้เนี่ยเขาคลั่งรักจนแบบว่ามีความรู้อลังการงานสร้างไปจ้ะไปเมาส์มอย และไปขโมยหมากัน ตอนนี้นะคะเราก็มาบุกกันที่ห้องของพี่ไข่เจียวแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือเจ้าแม่บูลลี่นั่นเองนะคะ แต่ไม่ใช่เก่งเรื่องของการบูลลี่คนอื่นนะคะ แต่ว่าเป็นการเลี้ยงหมาพันธุ์บูลลี่นั่นเองนะคะ อันนี้คือสุนัขสายพันธุ์อเมริกันบูลลี่
อเมริกันบูลลี่
แต่ก่อนอื่นเลยนิวอยากรู้มากเลยค่ะว่าทำไมถึงอยากจะเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้คะ
ตอนแรกเนี่ยมีความตั้งใจว่าจะเลี้ยงพิทบู ทีนี้เนี่ยก็ไปดูที่ฟาร์มฟาร์มหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เขาแนะนำว่าลองดูสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งไหม
ค่ะ
เขามีความน่ารักอ่อนโยน แล้วก็ไม่มีความดุร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยขอดูรูปพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยถูกใจถูกใจมากๆเลยค่ะพอได้เลี้ยงแล้วอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็รู้สึกว่าเป็นหมาที่แบบว่ามีความขี้อ้อน
ค่ะ
มีความกระตือรือร้นแบบ
อืม
เวลาเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะแบบว่าไม่มีขี้เกียจเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยแม่
ให้ทำก็ทำ
แม่ทำอะไรเฮ้ยเราทำด้วย
คือนิวมองว่าหลาย ๆ คนน่ะพอเห็นหน้าเขาคือภาพจำอ่ะเขามีความคล้ายพิทบูมากถ้าเห็นแต่หน้า
ค่ะ
แต่พอยืนขึ้นปุ๊บโอเคไม่ใช่แล้วหนึ่งหรือเอ๊ะเขาจะพิทบูหรือเปล่าหรือเขาจะไม่พิทบูอะไรอย่างเงี้ยมันมีวิธีสังเกตไหมคะความต่างพิทบูกับบูลลี่
อ่า มีค่ะ มีวิธีสังเกตคือซึ่งอเมริกันบูลลี่เนี่ยคือเขาก็จะมีคลาสของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หน้าตาเขาอ่ะคือกระบอกปากเขาจะสั้นกว่าพิทบูพิทบูเนี่ยจะหน้ายาวๆกระบอกปากยาว
อ่า เห็นว่าพี่ไข่เจียวทำช่องด้วยเป็นเพจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะตอนที่เราเริ่มต้นเลี้ยงอะค่ะ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าพอเราเลี้ยงไป เราก็หลงใหล
อืม
เราก็รู้สึกว่ามันเป็น challenge ที่แบบ
ค่ะ
มันทำให้เรามี passion เราขอเป็นตัวแทนข
ค่ะ
องใครหลาย ๆ คนที่เลี้ยงอเมริกันบูลลี่แล้วก็มาบอกคนในสังคมไทยว่า
ค่ะ
เฮ้ย ลองมองมุมมองของอเมริกันบูลลี่ใหม่นะคะ เพราะว่าอเมริกันบูลลี่ไม่ได้ดุร้ายเหมือนที่เป็นข่าว
อืม
ว่าเป็นพิทบูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าโดนกัด
ใช่ เราก็เลยเหมือนกับอยากจะโชว์มุมมองของอเมริกันบูลลี่ ให้คนไทยรู้จักมากขึ้น
หลายๆคนนะชอบสับสนว่าเจ้าตัวนี้มันเหมือนพิทบู
ค่ะ
มันมีสาเหตุไหมคะ
มีค่ะ เพราะว่าโดยพื้นฐานของน้องหมาอเมริกันบูลลี่ค่ะคือพัฒนาสายพันธุ์โดยใช้อเมริกันพิทบูลเทอเรีย
ค่ะ อ่า
ค่ะผสมกับ อเมริกันบูลด็อกหรือ Old English Bulldog ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยน้องหมาเนี่ยยังมี body หรือโครงสร้างที่ยังคล้ายคลึงกับพิทบูลอยู่
อืม
ค่ะ แต่ว่า พอพัฒนาสายพันธุ์มาความดุดันหรือความโหดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะหายไป
ก็คือจะหายไปค่ะก็จะเหลือแต่ความน่ารักของน้องหมาอเมริกันบูลลี่เนี่ยค่ะ
ใช่ วันดีคืนดีก็ผูกโบใส่ที่คาดผมเป็นยูนิคอร์นวิ่งเล่นในบ้าน
ตัวนี้นะคะน้องเปียกค่ะ น้องเปียกใช่
เปียก
น้องเปียกเป็น
คือเปียกคือเล็ก
ไซส์ไมโครเนี่ย จะเล็กกว่า pocket
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เขาจะมีความ unique
อืม
ซึ่งมันหายากมากในประเทศไทย สีนี้สี blue ค่ะ สี blue ตัดกับสีขาว แล้วก็มีสี blue ตัดเป็นจุดลายๆแบบนี้ค่ะ
เป็นถุงเท้าอะไร polka dot <laughs> นี่จ้ะถุงเท้า polka dot พร้อมกับผ้ากันเปื้อน polka dot นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วว่านิวเคยได้ยินมาว่าสุนัขที่เป็นสี blue อะไรเงี้ยจะชอบแพงจริงไหมคะ
มันเคยมีหนังเรื่องจอห์นวิก
ค่ะ
ทีนี้มันก็เลยเป็นความนิยมของคนในวงการบูลลี่
อ๋อ
อยากเลี้ยงสี blue ตามแบบแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าพูดถึงตอนสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ คือ
ค่ะ
ในตลาดเนี่ยสี blue ก็ราคาปกติค่ะ
ทั่วไปเลย
ใช่ แต่สีที่แพงกว่าค่ะ ตอนนี้จะเป็นสี tri สี tri ก็คือจะเป็น 3 สีค่ะ 3 สีในตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะมีโชว์ให้ดู
อ๋ออันนี้มีด้วย
ชื่อน้ องบูด้าค่ะ
เมื่อกี้ที่เราพูดถึงสุนัขพันธุ์บูลลี่ของพี่ไข่เจียวที่เป็นสีไตร
ค่ะ
ที่เราสงสัยกันว่าไตรนั้นจะออกมาเป็นยังไงนี่ค่ะเขาอยู่ตรงนี้แล้วจ้า
ใช่แล้ว
นี่คือน้องบูด้า
ใช่ค่ะ
ที่พี่ไข่เจียวบอกว่าเขาเป็นสุนัขสีไตรที่ตอนนี้ราคามันมาแรงที่สุด
ใช่
คนที่อยากจะเล่นสายพันธุ์นี้จริงจังสิ่งที่เราจะต้องสังเกตว่าลักษณะส่วนกะโหลกเอยขาลำตัวเป็นอย่างไรอันไหนที่เขาแบบเป็นไซส์มาตรฐานที่เขาควรจะ
โครงสร้างกระดูกใหญ่
ค่ะ
ค่ะแล้วก็หัวใหญ่แล้วก็หลังเขาก็ตรงด้วยนะคะ
ค่ะ คือบางตัวเขาจะหลังแอ่นลงไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าตัวนี้หลังเขาสวยมาก
ถูก ค่ะ
อือหือ
ใช่แล้วก็ลักษณะของหางเนี่ยก็เต็มด้วยสายพันธุ์นี้เนี่ยคือส่วนใหญ่แล้วนิยมตัดหูเพื่อความเท่ความ
ค่ะ ค่ะ
smart ของตัวหมาเอง
อื
นะคะ
ม
พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ที่ผิวแพ้ง่ายนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าแบบเจอความชื้นบ่อยๆเล่นน้ำบ่อยๆแล้วเราไม่ทำความสะอาดให้แห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะผื่นขึ้นง่ายมาก
อืม ค่ะ พูดถึงเรื่องอาหารการกินของเขาอะค่ะเขากินอะไรยังไงบ้าง
ก็อาหารเนี่ยส่วนใหญ่ที่บ้านเราเองอะนะคะคือจะให้อาหารเม็ดเป็นหลักแล้วก็เสริมด้วยไก่ต้ม
ค่ะ อืม ก็คือเน้นสะดวกเป็นหลักเลยนะคะแล้วก็สุขภาพน้องก็ยังได้แข็งแรงด้วยนั่นเองนะจ๊ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไข่เค็ม
ใช่ น้องไข่เค็มค่ะ
อันนี้ลักษณะของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
น้องไข่เค็มนะคะเป็นอเมริกันบูลลี่ไซส์ pocket
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สี blue แล้วก็สีขาว
อื
ค่ะ
มนะคะแต่ว่าตัวนี้โครงสร้างก็คือใหญ่แล้วก็แบบเท่มาก
ใช่ค่ะคือกะโหลกจะใหญ่มากไข่เค็มหล่อเข้มเอสเปรสโซ่
ค่ะ อ๋อ หล่อเข้มเอสเปรสโซ่ไปอีกนะคะเป็นหล่อแล้วก็ผสมนมเล็กน้อยที่ปลายเท้าสีขาวแต่ว่าได้ข่าวว่ายังมีอีก
ค่ะ ใช่แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะโชว์ให้ดูทุกตัวเลยให้ทุกคนได้เห็นความหลากหลายของ
ค่ะ ค่ะ
คลาสของอเมริกันบูลลี่
อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวชื่อว่าอะไรคะ
น้องคอฟฟี่ค่ะก็เป็นอเมริกันบูลลี่ pocket size แต่เป็นตัวเมียสังเกตว่าตัวผู้จะตัวใหญ่กว่าอย่างน้องไข่เค็มเมื่อสักครู่อะค่ะ
อันนั้นคือตัวล่ำแน่นปึกเปรียบเทียบน่าจะเป็นผู้หญิงตามฟิตเนสที่ยกกล้ามใหญ่ๆ ใช่เลยทรงนี้ชอบมากจริงนะคะอันนี้นิสัยเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เป็นเด็กที่ขี้อ้อน
ค่ะ
มากๆขี้เศร้า
ชอบนอน
ใช่ชอบนอนขี้เศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหืออันนี้คือ
แต่ความขี้อ้อนนี่แบบให้ที่หนึ่งเลย
ใช่ไหมอันนี้คือสีขนเป็นส
สีบลูค่ะ
บลูเหมือนกันอันนี้ก็คือเป็นสีบลู
ใช่แล้วก็มีตัดด้วยสีขาวที่อยู่ตรงเชดนะคะ ส่วนคอฟฟี่เนี่ยคือเคยเข้าประกวดมาแล้วแล้วก็ได้ best junior รุ่น pocket ใช่ค่ะ
ได้รางวัลด้วย น้องเล็กสุดของบ้านแต่ไม่ใช่ในแง่ของอายุแต่เป็นขนาดที่จิ๋วมาก
ค่ะ
อันนี้เป็นคลาสไมโครใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่คือความต่างคือคุณผู้ชมค่ะเขาจะตัวเล็กกว่าคนอื่นเขาแล้วคือไม่ได้เล็กเพราะว่าเขาแคะแกนนะแต่ว่ามันเป็นคลาสของเขาตัวเล็กแต่กล้ามเขาแน่นจริงคุณผู้ชมเนี่ยอยากให้ดูตรงนี้มากแบบเป็นก้อนๆๆๆๆเลยคุณผู้ชมอ่ะนิวว่าหลายๆคนดูมาตลอดทั้งรายการน่าจะชื่นชอบแล้วแหละและหลายๆคนที่อยากจะเลี้ยง
ค่ะ
ได้ข่าวว่าที่นี่มี breeder ด้วย มีการ breed แล้วก็มีรับผสมพันธุ์ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ปกตินะคะก็คือเป็น breeder แต่ว่าไม่ได้ทำบ่อยนะคะ
ค่ะ
คือจะทำปีละครั้ง พอเจอพ่อพันธุ์ที่ถูกใจอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะผสมแล้วก็ breed ออกมาตามที่เราอยากได้ไซส์ที่เราต้องการ
ค่ะ แล้วถ้าสมมตินิวอยากได้มากเลย ที่นี่ขายที่เท่าไหร่คะ
ก็อย่างไมโครบูลลี่ก็เคยมีคน offer เป็น6หลัก
6 หลัก
ใช่
ค่าตัวแพงกว่าดิฉันอีกคุณผู้ชม อยากเกิดเป็นหมาสักหนึ่งเทปนะคะ
แต่อย่างที่บอกว่าไมโครมันเป็น rare item
ค่ะ
มีครั้งหนึ่งที่คายาวะค่ะพาน้องหมาไปงานประกวด ABKC แล้วก็จะมีคนอเมริกาค่ะที่เขาเป็น
ค่ะ
breeder
อืม
เขาก็มาเจอเปียก แล้วเขาบอกว่า
อืม
เฮ้ย คุณ breed ได้ยังไงเนี่ยคุณมี diamond อยู่ในมือนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย ฉันมี diamond <laughs> ค่ะ
<laughs> แล้วสมมติว่าเป็นคลาสอื่นๆนะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะถ้าคลาสอื่นๆ อย่างที่ใครจะ breed อยู่นะคะ ก็จะเป็นไซส์ pocket
อืม
ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 20-30K ประมาณเนี้ยค่ะ
ไปจองได้ที่ไหนบ้างคะเนี่ย
ก็ติดตามที่เพจหรือว่า Facebook ได้หรือว่าใน Instagram ก็ตอนนี้ค่ะที่เรามีโปรเจกต์ซึ่งโปรเจกต์ที่เขาจะทำอยู่ก็จะมีน้องเปียกเนี่ยแหละค่ะที่ขายน้ำเชื้ออยู่
อ่า อืม ค่ะ
แล้วก็มีน้องเจ้านาย
อ่ะแล้วความที่พี่ไข่จะอยู่คอนโดแบบนี้น้องหมาก็อาจจะต้องออกกำลังกายบ้าง มีกิจกรรมอะไรกับพวกเขาบ้างคะ
ค่ะ คือหมาอเมริกันบูลลี่เนี่ยเป็นหมาที่มีพลังงานค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการ plan หรือว่าการ manage ให้เขาออกกำลังกายในทุกๆวัน เพื่อเป็นการปลดปล่อยพลังงานของเขาด้วยในทุกๆวัน
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ปล่อยพลังงานให้เขาหรือไม่ให้เขาออกกำลังกายเขาอาจจะแบบหงุดหงิด
กิจกรรมที่เด็กๆชอบคือเรื่องของการว่ายน้ำด้วย
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
มีตัวหนึ่งค่ะที่ชอบว่ายน้ำมากๆ คือบะหมี่ค่ะเห็นน้ำไม่ได้เลยคือจะวิ่งกระโดดจ้ำแล้วก็ว่ายช
โอเค ชอบเลย
อบเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะ
โอ้หมาบางสายพันธุ์เจอน้ำวิ่งหนีแต่ว่าหมาที่นี่วิ่งเข้าใส่เลย <laughs> เดี๋ยวไปดูดีกว่านะคะว่าเวลาเด็กๆเขาแบบเจอน้ำหรือไปทำกิจกรรมต่างๆมันเป็นยังไงบ้างคะ และนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่พี่ไข่เจียวจะต้องพาเจ้าน้องหมานะคะ มาออกกำลังกายกันก็คือการเดินเล่นนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ปกตินี่เดินไปตรงไหนบ้างคะเนี่ย
ก็จะเดินรอบๆตึกนะคะ แล้วก็เดินในซอย
ค่ะ และตัวนี้ยืนหนึ่งเรื่องเดินเล่น ตัวนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
ใช่ น้องเจ้านายค่ะ
น้องเจ้านายนะคะ เวลาที่เราเรียกเขาก็เจ้านาย <laughs> เจ้านาย
เหมือนบอสเลย
เหมือนบอสเลย แต่เราต้องเป็นบอสเขาเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะไปเราพาเขาไปเดินเล่นกันดีกว่าค่ะ
ไป
พูดถึงการที่พาน้องหมามาเดินเล่นแบบนี้ค่ะ แล้วแบบเด็กๆบ้านนี้เป็นเด็กๆพันธุ์หน้าสั้นด้วย
ค่ะ
จะต้องระมัดระวังเรื่องของอะไรบ้างอะคะ
ก็เรื่องของสภาพอากาศได้สำคัญเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ คือก่อนที่จะพาออกมาเดินเล่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อากาศต้องไม่ร้อน คือส่วนใหญ่แล้วเขาจะแบบพาเดินตอนเช้าๆเลย หรือไม่งั้นก็เย็นไปเลยใช่
เย็นไปเลย
อากาศจะต้องเย็นแล้วก็ดูจังหวะ สภาพของเขาด้วย คือถ้าเขาร้อนเขาก็จะลิ้นแผ่ นี่คือเราต้องแบบ slow down แล้วพยายามระบายความร้อนให้น้ำหรือว่าให้ความเย็นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และนี่นะคะเป็นกิจกรรมที่เด็กๆเขาชอบมากนะคะ เด็กๆไม่ใช่เด็กคนนี้นะคะ เด็กคนนี้นะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวคือน้องมะหมี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือตัวท็อปของวงการในการว่ายน้ำเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะบะหมี่เนี่ยเป็นไซส์คลาสสิกค่ะ จะมีความแข็งแรงคือสุขภาพดีที่สุดในบ้านเลย
ค่ะ โอเคบะหมี่พร้อมยังลูกไปเลยไปเลยอุ้ยน่ารักค่ะเก่ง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  อุ้ยเหมือนส่งลูกเข้าโรงเรียนอนุบาลแล้วลูกว่ายน้ำโชว์อ่ะ
คือด้วยบะหมี่อะค่ะเป็นหมาตัวแรกเราก็เลยมีเวลาที่ได้
ค่ะ
take care ดูแลเขาแล้วก็เราได้ฝึกเขาว่ายน้ำตั้งแต่เด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลย
ค่ะ
ชอบมาตั้งแต่เด็กเลยพอว่ายได้แล้วคือพอเราพาไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะชอบมาก
ค่ะ สนุก ดีอ่ะ ดีอ่ะโอ้ย อ้วนน่ะ น้องปิงน่ารักอ่ะ
บะหมี่
บะหมี่ นี่คือความน่ารักทั้งหมดของบ้านนี้นั่นเองนะคะเด็กๆน่ารักมากในการบูลลี่ในช่วงหลายๆคนเนี่ยจะตกหลุมรักสุนัขสายพันธุ์นี้และหลายๆคนที่ยังก่อนหน้านี้ตกใจเจอหน้าเขาแล้วกลัวเนี่ยจะหายกลัวแน่นอนนะเพราะว่าเขาเนี่ยน่ารักแล้วก็อ่อนโยนจริงๆอยากจะให้พี่ไข่เจียวฝากช่องทางการติดตามต่างๆหน่อยค่ะ
ค่ะก็ไข่เจียวนะคะตอนนี้กำลังทำช่อง YouTube นะคะที่เกี่ยวกับน้องหมาสายพันธุ์อเมริกัน บลูลี่โดยเฉพาะเลยช่อง
ค่ะ
Jiw Jiw Bully Family แล้วก็ยังมีอีกช่องทางก็คือ IG นะคะ Jiw Jiw Bully แล้วก็ยังมีความเพลิดเพลินความสนุกสนานของน้องหมาด้วยนะคะก็จะมีช่องทาง TikTok ค่ะ
มี TikTok ด้วย
ใช่ค่ะ
อยู่ในจุดที่น้องหมามี TikTok แล้วคุณผู้ชมไปติดตามกันได้นะคะ ช่องทางต่างๆที่พี่ไข่เจียวได้บอกไว้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะนิวมีผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Jerhigh มาฝากเด็กๆที่บ้านนี้ด้วยค่ะ อันนี้คือ KC Premium Dog Snack นะคะ เป็นกระดูกอ่อนไก่นิ่มค่ะ อันนี้เนี่ยจะบำรุงในเรื่องของกระดูกของน้องๆ แคลเซียมจัดเต็มแน่นอนที่สำคัญไม่ติดคอไม่แทงลำไส้ด้วย อันนี้ฝากให้เด็กๆด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
เย้ คุณผู้ชมบางคนเนี่ยชอบเดินทางไปไหนมาไหนใช่ไหมคะ แล้วก็ด้วยความที่ห่วงลูกรักลูกมากติดลูกตลอดเวลานะคะ ก็อยากจะพาน้องหมาไปด้วยในทุกๆที่เลย แต่บางทีเนี่ยมันมีช่วงที่มันจำเป็นจริงๆ ที่เราจะต้องลงไปทำธุระและต้องทิ้งน้องหมาไว้บนรถ วันนี้คุณหมอค่ะ เขาจะมีคำแนะนำมาว่า ถ้าจำเป็นจะต้องเอาน้องหมาทิ้งไว้บนรถเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง ติดตามกันในช่วงของอ๋อโอเค กับคุณหมอค่ะ
จริงๆแล้วการทิ้งสุนัขไว้ในรถนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้หมอแนะนำให้หลีกเลี่ยงนะคะเพราะว่าน้องอาจจะขาดอากาศหายใจหรือบางตัวอาจจะเป็นพวกลมแดดพวก heat stroke นะคะหรือมากไปกว่านั้นคือถ้าไม่เคยอยู่ในรถเลยแล้วอยู่ในรถ ตัวเดียวอาจจะเกิดอาการตื่นเต้นตกใจ panic แล้วอาจจะพานทำให้เกิดอุบัติเหตุเนื่องจากว่าตัวเขาไปโดนพวงมาลัยโดนเกียร์โดนคันเร่งอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะถ้าหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงแต่ถ้ามีความจำเป็นจริงๆนะคะก็แนะนำให้อยู่ในเวลาระยะเวลาไม่นานมากก็คือไม่กี่นาทีนะคะแล้วก็ควรจะจอดรถในที่ร่มเปิดหน้าต่างเปิดกระจกอะค่ะเพื่อให้อากาศระบายนะคะแล้วก็ถ้าน้องตัวเล็กๆก็คือแนะนำให้ใส่กล่องใส่เคสแล้วก็มีน้ำสะอาดให้จิบการสตาร์ทรถแล้วก็เปิดแอร์ค่ะหมอห่วงเรื่องอุบัติเหตุมากกว่านะคะถ้าเป็นลูกหมาก็อาจจะใส่เคสถ้าเป็นตัวใหญ่ก็ไม่แนะนำแล้วก็ยิ่งฟรีด้วยก็ยิ่งไม่แนะนำเพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายจากอุบัติเหตุจากรถยนต์นะคะ
คุณผู้ชมน้องหมาที่แรงเยอะแบบน้องหมาบ้านนี้สายพันธุ์อเมริกัน บลูลี่นะคะหรือว่าจะเป็นสายพันธุ์อื่นๆที่เขาแรงเยอะมากๆหลายๆคนอาจจะเคยเห็นใส่เป็นโซ่ใหญ่ๆใช่ไหมมีความเท่ด้วยแต่สำคัญคือต้องดูความปลอดภัยเขาก็คือมันจะต้องเป็นสแตนเลสแล้วก็ไม่ควรจะเป็นเหล็กเพราะมันอาจจะเป็นสนิมก็ได้แล้วถ้ามันขาดเนี่ยมันจะบาดคอน้องๆเป็นแผลได้เพราะฉะนั้นนะคะนิวมีหนึ่งร้านนี้มาแนะนำนะคะก็คือต้านปลอกคอโซ่สแตนเลสแท้และอุปกรณ์สำหรับน้องหมามาให้คุณผู้ชมได้ไปเลือกช้อปปิ้งกันเลือกสิ่งที่สุดให้กับน้องหมานะคะไปในช่วงของ Pet Guide เลย
ผมแจ้นะครับเป็นเจ้าของเพจตาลปอกคอโซ่สแตนเลสครับ
สวัสดีค่ะ ปอยค่ะ เป็นเจ้าของเพจตาลโซ่สแตนเลสแท้ค่ะ
โควิดนะครับงานก็น้อยลงแล้วเราเองก็เลี้ยงสุนัขอุปกรณ์ที่เราอยากได้มันไม่ค่อยมีขายครับเราก็เลยทำเอง
เริ่มจากที่ว่าเราเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์บางแก้ว แล้วก็ด้วยว่าสุนัขสายพันธุ์บางแก้วเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องของความดุใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากได้วัสดุหรืออุปกรณ์ที่มาใช้กับเขา ซึ่งเน้นเรื่องความแข็งแรง แล้วก็อยากได้เรื่องความปลอดภัย สำหรับเด็กๆอะค่ะพอเราเข้าไปหาในท้องตลาดตามร้านอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่โดนใจเขามีความรู้ทางด้านพวกนี้อยู่แล้ว ก็เลยไปหาวัสดุมาทำเองเลยค่ะ โดยลองผิดลงถูกจนมาได้ตัวสแตนเลสเนี่ยค่ะ
เรารู้ว่าแบบไหนเหมาะกับหมาของเราฮะก็เลยทำขึ้นมาครับ คนเห็นเขาเริ่มสนใจอยากให้เราทำให้เขาบ้างครับทำไปทำมาแล้วรู้สึกว่ามันมีเยอะขึ้นก็เลยทำแบบจริงจังขึ้นมาครับ สำหรับสายล่ามนะครับ โดยเฉพาะตรงตัวคล้องคอเขาเนี่ยครับคือ snap link กับลูกหมุนก็คือว่าของเราเนี่ยจะเป็นสแตนเลสแท้โดยเฉพาะสายล่าม ก็ตามขนาดไซส์นะครับ หมาใหญ่ก็มีไซส์ใหญ่ หมาขนาดกลางก็มีไซส์กลาง ส่วนสายจูงเราจะเป็นทองเหลือง ทองเหลืองเราก็จะเป็นคอหมาทองเหลืองสำหรับ ไว้จูงหมาโดยเฉพาะเลย มันจะมีลูกหมุนคลายให้เราตลอด มันจะไม่พันกันฮะไอ้นี่สำคัญมากนะครับ ของผมวัสดุที่ผมเอามาใช้เนี่ยเป็นลูกหมุนที่สามารถถอดสลักเปลี่ยนโซ่ได้ คนที่เอาไปใช้แล้วอยากจะต่อโซ่ให้ยาวสามารถแกะสลักของลูกหมุนแล้วต่อโซ่ได้นะครับ คือเราไม่ได้ทำให้มันล็อกตาย
ค่ะ
สามารถเอามาต่อโซ่หรือเปลี่ยนขนาดไซส์โซ่ได้อยู่ที่ว่า ลูกหมุนของเราเนี่ยเราไซส์ขนาดไหน แล้วก็โซ่เหมาะแค่ไหนครับ
ก็ตอนนี้ทางร้านเรานะคะก็จะมีปลอกคอโซ่สแตนเลสแท้เนี่ยรองรับเกือบทุกไซส์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาพันธุ์เล็กก็คือเล็กสุดอยู่ที่ประมาณ 2 มิลนะคะ จนถึงใหญ่สุดตอนนี้ก็คือ10 มิล 12 มิลสำหรับแบรนด์ dog พิทบูตัวใหญ่ได้เลยอะค่ะ อยากได้ปลอกคอที่สามารถใส่ได้ถึงตอนโต แต่ว่าน้องยังเล็กแบบนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะสั่งขนาดความยาวเผื่อมาได้ สามารถที่จะปรับระดับได้ พอน้องหมาโตปุ๊บเนี่ยก็สามารถใส่ได้เต็มเส้นพอดี อย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็จะขายดีเหมือนกัน ฝากร้านตาลปลอกคอโซ่สแตนเลสแท้ด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งปลอกคอสายจูงโซ่ล่าม แล้วก็ในอนาคตก็จะมีสินค้าตัวอื่นๆ ขึ้นมาอีกนะคะ คราวนี้ก็สามารถเข้าไปพูดคุยให้เราแนะนำว่าวัสดุหรือสินค้าตัวไหนเหมาะสำหรับเด็กๆที่บ้านคุณได้ค่ะ
เป็นยังไงคุณผู้ชมน่ารักไหมสำหรับวันนี้นะคะ น้องๆอเมริกัน บลูลี่จากบ้านจิ๋วจิ๋วนั่นเอง เอาจริงนะ ปกติชอบพันธุ์นี้อยู่แล้ว วันนี้หลงรักมากกว่าเดิมอีก แล้วก็เชื่อว่าหลายๆ คนต้องหลงรักเหมือนนิวแน่นอนนะคะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยู่บ้านช่วงนี้เหงาๆ ไม่มีอะไรทำนะคะ แนะนำว่าสิ่งหนึ่งที่ควรทำคืออะไรรู้ไหมคะ ไปกด subscribe YouTube Channel นะคะ ของ Pet Lover by jerhigh รวมไปถึงแฟนเพจของพวกเรานะคะ Pet Lover by jerhigh เช่นเดียวกัน แล้วก็ยังมี TikTok ให้ไปเต้นกันด้วยนะจ๊ะสำหรับ TikTok ต้องไปเต้นกันด้วยนะจ๊ะ มีพี่ยาย่าเต้นอยู่ ไปเต้น cover กันได้ด้วยนะคะ ไปติดตามทุกช่องทาง คลิปน่ารักน่ารักดูแล้วคลายเครียด ชวนน้องหมามานั่งข้างๆ แล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เวลาของนิวก็หมดลงไปแล้วล่ะค่ะ เจอกันได้ใหม่อาทิตย์หน้านะคะส่วนวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
รอรอมีแต่รอ หัวใจยังว่างอยู่ ทุกวันนี้มันเหงากันพอ ขอเพียงสักครั้งใครคนนั้นที่มีใจหล่อ หากบ้านเธอว่างอยู่เพิ่มฉันไปอีกก็พอ yeah yeah รักฉันแล้วไม่ต้องให้หมอหมามาสอน จะไม่รบกวนยามค่ำคืนจะไม่เห่าหอน ขอเพียงสักครั้งฉันจะทำให้เธอใจอ่อน เพราะฉะนั้นไม่อยากจะเป็นแค่เพียงหมาจรหัวใจรอให้ใครมารับไป แล้วจะมีบ้างไหมใครสักคนที่ใจหล่อ รออยู่ตรงนี้